ผู้ใหญ่ก็อย่างนี้แหละ ไม่เคยเข้าใจอะไรเด็กเลย
วันนี้คุณกลับไปก่อนเถอะ ให้ตะภูค้างที่ห้องฉัน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะไปส่งแกเอง
พี่เจคะ เปิดประตูให้หน่อยค่ะ
มีอะไรด่วนจ้ะโบ
ด่วน ต้องมีด่วนด้วยเหรอคะ โบโทรหาพี่เจทำไมไม่รับสายเลยล่ะคะ บีบีไปก็ไม่ยอมตอบเลย
พอดีพี่ไม่ว่างอะโบ และพี่คงไม่ว่างสำหรับโบอีกแล้ว แค่นี้นะโบ พี่ไม่ส่ง สวัสดีครับคุณฟ้า
คุณเจ เรามีเรื่องต้องคุยกัน พรุ่งนี้แม่ของน้องภูเขาจะมารับแกไปเมืองนอกแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วแกไม่ได้อยากไปเลย แกคิดถึงเพื่อนๆที่นี่ค่ะ ความจริงแล้วเรื่องพวกนี้เราควรที่จะถามความเห็นของแกก่อนนะคะ ไม่ใช่ไปตัดสินใจแทน นี่ไงคะ เพราะคุณไม่เคยใส่ใจรายละเอียดของคนอื่นเลยจริงแล้วอ่ะ
คุณรู้ไหมคะ จริง
น้องภูเป็นคนขอคุณแม่กลับมาหาคุณเอง
คุณรู้ไหมคะ จริงๆแล้วอ่ะ
น้องภูเป็นคนขอคุณแม่กลับมาหาคุณเอง
เพราะคุณน่ะเป็นญาติคนเดียวของแก
แกพยายามที่จะอธิบายให้คุณฟังหลายครั้งแล้ว
เพราะคุณน่ะเป็นญาติคนเดียวของแก
แต่แกไม่เคยมีเวลาให้แกคุณฟังหลายครั้งแล้ว
แกไม่เคยมีเวลาให้แกเลย
คุณไม่เคยใส่ใจรายละเอียดของคนอื่นเลย ถ้าเรามองเห็นคนอื่นมากกว่าตัวเองเมื่อไหร่อ่ะ เราก็จะเห็นชีวิตกว้างขึ้นเท่านั้นนะคะ
ตลอดเวลาพี่ไม่เคยรู้เลยนะ ว่าความหมายของคำว่าครอบครัวเป็นยังไง พี่คิดว่าความสุขคือความสำเร็จชนิดหนึ่ง ที่เราสามารถจะไขว่คว้าหามาได้ง่ายๆ มันทำให้พี่ต้อง ทุ่มเททุกอย่างให้กับตัวเอง คิดดูสิแจน ขนาดแจนเป็นน้องสาวแท้ๆของพี่คนเดียวเนี่ย พี่ไม่เคยไปเยี่ยมเลย และเจ้าภูอีกอะ หลานของพี่อะพี่ยังจำมันไม่ได้อะ
แหมพี่ ก็พี่งานยุ่งนี่นา
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกแจน พี่ให้เวลากับตัวเองมากกว่าคนรอบข้างต่างหาก พี่ว่าเราไปกันดีกว่า เดี๋ยวจะไม่ทัน อีกไม่กี่ชั่วโมงเครื่องจะออกแล้ว พี่ว่าแจนรอพี่อยู่ที่นี่แล้วกันนะ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพี่จัดการให้ คุณฟ้า เจ้าภูแล้วครับ
แต่ภูอยู่สระว่ายน้ำนะคะ เขาบอกอยากว่ายน้ำ เพราะเดี๋ยวจะไม่ได้มาว่ายอีกแล้ว
เรื่องเมื่อวานนี้ผมต้องขอโทษคุณฟ้าด้วยนะครับ
ไม่ต้องขอโทษฟ้าแล้วค่ะ คนที่ควรจะขอโทษน่ะหลานคุณต่างหาก
ลุงครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปต่างประเทศแล้วใช่ไหมครับ
ภู ลุงขอโทษ
ผมไม่โกรธลุงแล้ว ผมกลัวว่าผมจะไม่ได้กลับมาหาลุงอีก ผมจะกลับมาหาลุงอีกได้หรือเปล่าครับ
ได้สิภู ภูโทรมาหาลุงเลยนะ เดี๋ยวลุงออกค่าตั๋วให้
ครับ
กลับมาบ่อยๆนะภู
ครับ ทำหน้าบูดไปได้ ไม่เหมือนลุงคนเดิมเลย
ลุงให้
โอ้โห มีเกมเยอะหรือเปล่าครับ
ว่างๆก็ไปเปิดดูนะ เวลาคิดถึงลุง
ครับ
ไปได้แล้วเดี๋ยวตกเครื่อง
ขอบคุณครับ
แล้วกลับมาเล่นกับหนูใหม่นะคะ ไวๆนะคะบ๊ายบาย
แล้วกลับมาอีกนะครับน้องภู คราวหน้าพี่จะดูแลเป็นอย่างดีเลยครับ
น้องภูกลับมาเร็วๆนะคะ แล้วพี่จะเก็บขนมที่ชอบไว้ให้
น้องภูครับ รีบๆกลับมานะ เดี๋ยวคราวหน้าพี่ฟ้าทำกับข้าวให้กิน
ภู อย่าดื้อกับแม่ล่ะเป็นเด็กดีแล้วก็ตั้งใจเรียนด้วยนะ ส่วน เรื่องพี่ฟ้าเนี่ย ภูไม่ต้องห่วงเลยนะ เดี๋ยว พี่ดูแลเอง
โอ้โห นี่คุณเอาเวลาที่ไหนไปเรียนทำอาหารคะเนี่ย
เพื่อคุณฟ้า ผมทำได้ทุกอย่างนะครับ Happy Birthday ย้อนหลังนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ แหม ผู้ชายเจ้าชู้เนี่ย เขารู้จังหวะอย่างนี้กันทุกคนเลยหรือเปล่าคะ
โอ้คุณฟ้า นี่ถึงขนาดนี้แล้วคุณฟ้ายังคิดกับผมอย่างนี้เหรอครับ
แค่นี้ใช่ไหมคะ ยังไงก็ขอบคุณมากแล้วกันค่ะ
เย็นชาจังเลยอ่ะ ผมเกือบลืมนะคุณฟ้า ผมเอามาคืนครับ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนของข้างในอ่ะ เจ้าภูก็ฝากมาให้
สุขสันต์วันเกิดครับพี่ฟ้า มีความสุขมากๆนะครับ อย่าสนใจลุงเจล่ะ อีก10 ปี ผมจะกลับมาแต่งงานกับพี่ฟ้าครับ
เจ้าภูเขียนว่าอะไรครับเนี่ยผมยังไม่ได้อ่านเลยอ่ะ
ไม่บอกค่ะ
ผมดูหน่อยฮะ โอ้มีหลบด้วยขอดูหน่อย
ไม่ได้
ทำไมครับ
ความลับค่ะ
ความลับ เชิญครับ
ฝากพี่ฟ้าไปก่อนนะลุง